ครับสวัสดีครับผมชาญวิทย์ หาญวรวงศ์ได้นำพระเจ้าสัว หลวงปู่บุญเนื้อดิน และเนื้อผงขมิ้น นะ พิมพ์ต่างๆมีจำนวนหลายเนื้อหลายพิมพ์ มาเสนอให้ท่านได้ชมและศึกษากัน นะพร้อมด้วยคุณณภพ
สวัสดีครับผมณภพคาวีวงศ์ครับ
นะเราทั้งสองได้นำพระ ออกมา ให้ท่านเพื่อนๆนะสมาชิก ได้เรียนรู้กัน นะ ในพระเครื่องหลวงปู่บุญ บางพิมพ์ที่ท่านยังไม่เคยพบไม่เคยเห็น ตลอดโดยบางเนื้อที่ท่านยังไม่เคยเห็น นะ ออกมาให้เรียนรู้กันทั่วถึงกัน เพื่อเป็นการศึกษาเผยแผ่บารมีให้กับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะเพราะหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วมีบารมีตบะที่สูงส่ง มีเป็นพระที่เมตตา มีแต่ให้ช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหา นะเพราะบารมีของท่าน นะบาง ลูกศิษย์บางท่านก็ได้พึ่งบารมีหลวงปู่บุญ นะ ในด้าน ของเรียนของอาชีพและการค้า และการงานต่างๆและแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงจากบารมีหลวงปู่บุญคุ้มครองอยู่ นะ วันนี้เป็นวัน ที่กับผมสองคนได้นำพระมาให้ท่านเรียนรู้ไม่ใช่มาเพื่อจะเป็นการค้าไม่ใช่ครับมาให้เรียนรู้ศึกษากัน นะ ทั่วถึงกันนะพิมพ์มีพิมพ์พระ นะ หลวงปู่บุญพิมพ์แรกนี่ นะเป็นพระเจ้าสัว เป็นพระเจ้าสัว นะ ชุมเหล็กแก้ว นะองค์นี้ เป็นเนื้อผงวาสนาหรือผงพุทธคุณ นะจุ่มรัก นะถัดมา เป็นพระเจ้าสัวซุ้มพิกุลสี่ดอก นะ เนื้อดินผสมขมิ้น นะทั้งสามองค์ นะแล้วถัดมาเป็นเนื้อซุ้มพิกุลสี่ดอกเนื้อผงวาสนาหรือ ผงพุทธคุณจุ่มรัก นะ ซึ่งเป็นของหลวงปู่บุญได้สร้างไว้ ถัดมาเป็นพิมพ์สมาธิ
ปกโพ
ปกโพ ทั้งสามองค์เป็นเนื้อดินนะ เนื้อดินเผา นะ แล้วก็ถัดมาเป็นพระเจ้าสัว เนื้อดินผสมขมิ้นผสมว่านต่างๆแล้วเผา หลายเนื้อรวมกันอยู่ในพระองค์เดียวกัน นะ ทั้งหมดนะแต่ละพิมพ์จะมี องค์ใหญ่มั่งองค์เล็กมั่งอะไรมั่งแล้วแต่บล็อกหลวงปู่บุญที่จะทำขึ้นมา จากชาวบ้านทำมาถวาย นะ แล้วก็ถัดมานี้นะเป็นพิมพ์พระเจ้าสัวที่ทำมาแจกแม่ครัวผู้หญิง นะ มีเป็นเนื้อดินเผามีจำนวนเนื้อทุกเนื้อครับ พระชุดนี้พระเจ้าสัวยังมีเนื้อ ผงยาจินดามณี ผมยังหาไม่เจอครับ นะไม่รู้เก็บอยู่กล่องไหน นะจึงได้ นำพระออกมานะเนื้อ ผงครับผสมขมิ้นผสมว่าน นะ แล้วถัดมานี่เป็นเนื้อผงใบลาน เนื้อผงใบลาน พระเจ้าสัวเนื้อผงใบลานซึ่งมีน้อยมากครับ เพราะว่าผงใบลานที่จากใบลานที่มาเผาดินแล้วมา ปั๊มออกมาเป็นผสมออกมาเป็นพระเจ้าสัว มีน้อยเพราะว่าพระจะไม่เคยได้พบได้เคยเห็นแต่ถ้าเนื้อดินผสมขมิ้นท้องตลาดยังเคยมีเห็นมั่งแต่ว่า ปัจจุบันนี้พระ หลวงปู่บุญ พิมพ์ต่างๆจะหายจากใน ที่เขา วางจำหน่ายกัน นะเพราะว่าโดนเก็บขึ้นหมด
พลิกหลังดูเลยอาจารย์
นะข้างหลังมีข้างหลัง นี่นะครับ
มีทั้งจานและไม่จาน
นี่นะ หลังพระเจ้าสัวซุ้มพิกุลหลังจะเรียบและเงา นะ ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วหลังจะมีจาน นะฮะ บางองค์ก็ไม่มีจานแต่อย่าไปยึดติดตรงจาน นะจานท่านมีหลายตัว นะ เพราะว่าท่านสร้างจำนวนมากบางองค์ก็ไม่มีจานและจานจะมีจานสามองค์นี้จะไม่เหมือนกัน นะ จานทั้งสามองค์จะไม่เหมือนกัน นะอันนี้จานต้อกังอันนี้จานแปลก เลข8ไทย อันนี้คือจาน
จัน ยันทอง
จานเทาะ นะ แล้วก็ดูฮะอย่างพระจะไม่กลัวมีจานหลายตัว นะ โดยเพราะหลวงปู่บุญมีจานจำนวนมาก นะเราไม่ยึดติดตรงจานเรายึดติดตรงหนึ่ง ดูพิมพ์ ดูพระดูเนื้อ จะมาเป็นหลัก เพราะว่าพระหลวงปู่บุญมีเนื้อต่างๆเยอะ จานหลายจานก็มีหลายตัวจานจำนวนมากก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาพระหลวงปู่บุญต้องดูพิมพ์ดูเนื้อดูความอ่อนช้อยขององค์พระ แล้วก็มีเอกหลวงปู่พระพิมพ์หลวงปู่บุญจะมีเอกลักษณ์ การทำการสร้าง นะ ไม่เหมือนกับพระทั่วไป นะ ศึกษายากไหมศึกษาไม่ยากครับถ้าเรียนรู้ให้ถึง นะเข้าใจในการดูพระศึกษาง่ายครับพระหลวงปู่บุญ นะง่ายกว่าพระพิมพ์อื่นๆวัดอื่นๆอาจารย์อื่นๆอีกมากครับ นะ คลิปนี้ก็นำออกมาให้ชมกันศึกษากัน นะทั่วหน้ากัน นะพิมพ์แจกแม่ครัวเป็นพระที่หายากครับ เพราะว่ามีจำกัดนะ เดี๋ยวแจกแม่ครัวก็หมดแล้วก็คือจบ นะ แจกแม่ครัวในงานกฐิน สร้างวาระเดียวแล้วก็ไม่มีสร้างแล้ว นะ เพราะฉะนั้นพระแจกแม่ครัวจึง ไม่เคยได้พบได้เคยเห็น นะมีแต่ นะชุดที่ไปทำงานให้กับวัดในงานกฐิน นะครับ นะอันนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับขอขอบคุณมากครับ ดูคลิปนี้แล้วถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะนำคลิปต่อไปมาเสนอให้ท่านได้ชมกันครับ